สำนักงานศึกษาธิการภาค 14 ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา รับผิดชอบการบริหารงานราชการของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาค ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ดร.อรรถพล ตรึกตรอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาค 14 จังหวัดนครราชสีมา เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นายไพศาลวุฒิลานนท์ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทวารวดี นายธนชนมุทาพร ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม นายสมศักดิ์ชอบธรรมดี ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม นายกฤษพลชุติกุลกีรติ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์
เพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางก่อนที่มันจะสายเพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางก่อนที่มันจะสาย